สงขลาเรา เดือนหนึ่งประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย คันถึง สองพัน คันนะฮะโดยทั่วไป ตอนนี้ณกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขออกมาแล้วเราเหลืออยู่ประมาณไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คัน ทุกยี่ห้อนะฮะรวมกันหายไปอยู่ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ เท่ากับปีที่ผ่านๆมาเมื่อ แปด ปีที่แล้ว ซึ่งเราจะต้องยอมรับมาตรการเข้มงวดเรื่องของการควบคุมการ กระจายแพร่เชื้อของโควิด สิบเก้า นะครับทางสักครู่หนึ่งเดี๋ยว คุณเล็กซึ่งเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดของศูนย์ประชุมมอ ก็คงจะมาชี้แจงว่าจะให้ความร่วมมือยังไงเพื่อปฏิบัติตามกฎระเบียบของทางสาธารณสุขจังหวัด ท่านนายอำเภอก็ให้คำแนะนำมา ครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งในการจัดงานเพื่อว่าทั้งผู้ชมก็ มีความสบายใจนะครับมาชมงานเรา ก็คงไม่ไม่กลัวเรื่องของการแพร่กระจาย นางงามที่ชนะเลิศ ได้ที่หนึ่งก็ได้ไปไปดีไปได้ดีหลายคนนะครับในกรุงเทพถึงระดับไปประกวดต่างประเทศก็มีนะครับ
นะคะ ก็ทำให้คนรู้สึกว่า ฉันอยากมาเที่ยว ฉันอยาก จะจับจ่ายใช้สอยบ้างแล้วนะคะคุณณรงค์มันมันอึดอัดเนาะ ค่ะ อาจจะใช่ค่ะ
ครับพอดีตรงกับเมษาก็เป็นช่วงหน้าร้อนนะฮะ คนก็พาครอบครัวมาเดินเล่น กับชมรถ กินข้าวกินปลากินอาหารว่างของทาง
เป็น คอขนมหวานนะครับ ใครที่ชอบดื่มกาแฟชานะครับไอศกรีมก็ แวะไปเที่ยวชมในงานได้นะครับ ทั้งสี่วันเนี่ย เรามีผลิตภัณฑ์เหล่านี้กว่า ห้าสิบ บูธที่มาออกร้านให้ทุกท่านได้เลือกซื้อเลือกชิมกันนะครับ
ค่ะ กลับมาที่คุณณรงค์ปิดท้ายนิดนึงนะคะ เชิญชวนทุกท่านไปเที่ยวงานมอเตอร์โชว์ค่ะ
ก็ฝากฝากทางท่าน ผู้สื่อข่าวนะครับ ช่วย เป็นกระบอกเสียงให้กับงานนี้หน่อยนะครับ ทั่วไปก็ อาจจะมีการลงโพสต์ลง airtime ของเพจเว็บไซต์ต่างๆซึ่งปัจจุบันนี้ก็ เพิ่มจำนวน airtime มากขึ้นนะฮะสู่จังหวัดที่ใกล้เคียง สี่ห้า จังหวัดรวมทั้ง มีการลงโฆษณาให้นะฮะแต่เนื่องจากเวลาที่ตัดสินใจจัดนี่ค่อนข้างกระชั้นชิด ก็จะบางท่านอาจจะบอกเอ๊ะทำไม ยังไม่ร้อนแรงเท่าที่ควรนะครับแต่ช่วง สัปดาห์นี้ พวกป้ายโฆษณาต่างๆไวนิลป้ายกองโจร ป้าย คัทเอาท์ต่างๆในตามไฮเวย์ก็เริ่มลงหมดและครบแล้ว นะครับก็คงจะต้องฝากท่านผู้สื่อข่าวทั้งหลายช่วยลง สื่อให้หน่อยนะครับให้กับทุกท่าน แต่กล้าพูดได้ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบ ซึ่งทั่วไปแล้วคนจะเริ่มรู้แล้วนะฮะ ว่าทุกปี ช่วงเดือนเมษาต้นเดือนเมษานี้หรืออิงตาม ที่กรุงเทพก็จัดเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่สอง ของของเดือน ที่จัดนะครับ ทุกท่านก็ ตั้งหน้าตั้งตาคอยจังหวะนี้อยู่เหมือนกันครับ
ค่ะแล้วก็แน่นอนนะคะสำหรับทุกๆท่านค่ะจะสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของกิจกรรมงานมอเตอร์โชว์หาดใหญ่ได้จากทาง Facebook Fanpage มอเตอร์โชว์หาดใหญ่พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษได้เลยนะคะมอเตอร์โชว์หาดใหญ่ค่ะในนั้นเราก็จะมีรายละเอียดกิจกรรมของเราแต่ละอย่างแต่ละวันแล้วก็รวมไปถึง รถยนต์จากค่ายต่างๆที่จะมาเป็นเหมือนเป็นออเดอร์ให้กับทุกๆท่านก่อนที่จะตัดสินใจเข้าไปชมในงานนะคะดูผ่านทางเพจแล้วอยากจะไปดูตัวจริงเชิญที่งานวันที่หนึ่งถึงสี่นะคะสี่วันมากันทุกวันได้เลยนะคะมาจองกันทุกวันได้เลยค่ะสำหรับงานมอเตอร์โชว์หาดใหญ่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะวันนี้มีพี่ๆสื่อมวลชนอยากจะเรียนถามอะไรทางคุณณรงค์หรือคุณวุฒินันท์